จะไปครอบครองเธอมา เล่นไปก็ไม่สนุก เล่นมุกก็ดูเสลอ เธอเอาจนหน้าฉันเหวอเหมือนตกท้องช้างข้างเมรุ แล้วเธอก็เงียบสนิท เสียงแอร์ก็ดัง
เจษฎาภรณ์ วิเชียรกัณหา ซึ่งตะกี้โฆษกเปิ้นได้ว่า หัวโตกับหลังโต อยู่ตังหน้าคนนึ่ง อยู่ตังหลังคนนึ่ง อันนี้ต๋ามบ่าเก่าความเจื้อว่าเป๋นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ต๋อนนี้ตั๋วโตจะเป๋นตั๋วแทนแขกผู้มีเกียรติในปี๋นี้ ในก๋านเผาหลัวปู๋จาพระเจ้า จะ